สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระดมกวาดล้างอาชญากรรมเกี่ยวกับอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนภายใต้แผนยุทธการปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพล วันที่ 23 มิถุนายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานการแถลงผลการระดมกวาดล้างอาชญากรรมในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้แผนยุทธการปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพล ระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 มิถุนายน 2568 รวม 7 วัน โดยมีผู้ใต้บังคับบัญชาร่วมแถลงณห้องศรียานนท์ อาคาร 1 สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผบ.ตร.กล่าวว่าในห้วงเวลาที่ผ่านมาเกิดอาชญากรรมโดยผู้ก่อเหตุมักใช้อาวุธปืนในการก่อเหตุและมีแนวโน้มสูงขึ้นจึงได้สั่งการให้หน่วยงานในสังกัดทำการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่จะมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยมีเป้าหมายหลักคือการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืน และวัตถุระเบิดเครื่องกระสุนปืนและการติดตามจับกุมบุคคลตามหมายจับที่ยังหลบหนีโดยมอบหมายให้พลตำรวจเอกธนายุทธ วุฒิจรัสธำรงที่ปรึกษาพิเศษตร.เป็นผู้ควบคุมสั่งการ การปฏิบัติการในครั้งนี้มีขึ้นภายใต้แผนยุทธการปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลโดยยึดหลักการเชิงรุกจริงจังและต่อเนื่องเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนโดยมีผลการปฏิบัติในภาพรวมดังนี้ 1. จับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดจำนวน 4,590 คดีผู้ต้องหา 3,686 คนแบ่งเป็น 1.1 ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนทั่วไปออนกราวตรวจยึดอาวุธปืนจำนวน 4,422 กระบอก เครื่องกระสุนปืนจำนวน 26,490 นัดวัตถุระเบิดจำนวน 606 ลูกแบ่งเป็นวัตถุระเบิดแบบมาตรฐานจำนวน 37 ลูกวัตถุระเบิดแสวงเครื่องประกอบเองได้แก่ระเบิดปิงปองระเบิดไปป์บอมจำนวน 569 ลูก 1.2 ความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนทางออนไลน์ตรวจยึดอาวุธปืนจำนวน 165 กระบอกเครื่องกระสุนปืนจำนวน 9,184 นัดวัตถุระเบิดจำนวน 5 ลูกแบ่งเป็นวัตถุระเบิดแบบมาตรฐานจำนวน 3 ลูกวัตถุระเบิดแสวงเครื่องประกอบเองได้แก่ระเบิดปิงปองระเบิดไปป์บอมจำนวน 2 ลูก 2. จับกุมบุคคลตามหมายจับ จับกุมบุคคลกระทำความผิดตามหมายจับค้างเก่าตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2547 ถึง 30 กันยายน 2567 หมายใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงปัจจุบัน และหมายจับศาลคดีอาญารวมทั้งสิ้น 13,962 หมาย ผู้ต้องหาจำนวน 951 คน นอกจากนี้ผบ.ตร.กล่าวว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติขอขอบคุณทุกภาคส่วนและพี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมุ่งมั่นทำงานโดยจะป้องกันปราบปรามสืบสวนจับกุมอาชญากรรมในทุกรูปแบบอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ประชาชนเชื่อมั่นศรัทธาและมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินและขอฝากประชาสัมพันธ์กับพี่น้องประชาชนหากมีเบาะแส เรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมหรือเรื่องอื่นๆสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน191หรือสายด่วน1599ได้ตลอด24 ชั่วโมง
กำหนดเป้าหมาย แล้วก็เข้าปฏิบัติการตรวจค้นจับกุม โดยทีมสืบสวนโดยชุดปฏิบัติการทั้งฝ่ายปฝ่ายสืบร่วมกันนะครับ สามารถที่จะ ตรวจยึด อาวุธปืนได้นะครับ ถึง 4,400 กว่ากระบอกนะครับแล้วก็เป็นเครื่องกระสุนปืนถึง 26,000 นัดแล้วก็มีวัตถุระเบิดอีก 600 กว่าลูกซึ่งเป็นระเบิดปิงปองกับแสวงเครื่องอย่างที่นำเรียนไปแล้วนะครับ แต่ว่า ฝ่ายสืบสวนเองก็รู้อยู่ว่า ในโลกออนไลน์ นะครับมีการลักลอบติดต่อจำหน่ายอาวุธกันก็ทำให้จับในโลกออนไลน์อีก ถึง150กว่ากระบอกแล้วก็กระสุนอีกเกือบหมื่นนัดคือ 9,000 กว่านัดนะครับ
ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยมชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน